มีความแม่งอะ
ไอ้วันนี้ฉลองไม้ใหม่
ผัดเผ็ดไก่ใช่ไหมวันนี้
เผ็ดไก่ครับเมนูเผ็ดไก่เอาหมดเลยพี่แกงอะ
วันนี้เมนูเป็น
จะเผ็ดไตหาอะไรบ้าง
ผัดเผ็ดไก่นะครับ
นี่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 ยกยกยก
ครับอืมไก่จริงๆนะครับผม
รู้เรื่องเลยพี่แกง
แกบอกแบงค์ขอผมไม่ได้โอ้โหผมตามเป็นคนทำไตนะวะ
นี่เริ่มนำไก่ลงไปคลุกเคล้ากับพริกแกงแล้วนะครับผมโอ้กลิ่นมันช่างหอมฉุน
นะแบงค์ตามใส่นี่ไง
ยังยังไม่ถึงได้เลยยังไม่ใส่เลยยังไม่ถึงเลย
อ๋อ อันนี้นี่มันเกี่ยวใช่ไหม
เออจุดนั้นแหละต้มใช่ไหมบุญ
ต้มต้มต้ม
ตัวนี้ผัดนะครับ ตัวนู้นจะเป็นต้มเมนูพรุ่งนี้เช้านะครับ ตอนเย็นผัด ตอนเช้าต้ม
แปดสี่หกสามจันหนึ่งยี่สิบศูนย์หนึ่ง
อื้อหือ
ไม่ดีกว่ามั้งรีบยก
หึ
นี่ขอถ่ายรูปด้วยรูปด้วยไปอืมโหไม่ดูสภาพเลย
เฮ้ยรอได้รอได้รอได้
โอ้ยเดี๋ยวเออ
อืม